อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องให้ความเป็นห่วงกันนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพพระสงฆ์เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคือพระสงฆ์เนี่ยท่านไม่สามารถจะเลือกฉันได้นะประชาชนพุทธศาสนิกชนใส่บาตรอะไรท่านก็ต้องฉันสิ่งเหล่านั้นซึ่งก็เลยทำให้นำมาซึ่งโรคลักษณะเดียวกับเราอะฮะ
ค่ะ อืม
ความดันเบาหวาน
โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ถูกต้อง NCD นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนอย่างเราๆเนี่ยต้องช่วยกันล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขก็ร่วมกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดูแลสุขภาพพระสงฆ์ให้ปลอดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า NCD นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไตต่างๆโดยเน้นให้ความรู้ด้านโภชนาการพร้อมกับสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเราๆนี่แหละแล้วก็ชุมชนรวมถึงพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขแก่พระสงฆ์อย่างทั่วถึงผ่านโครงการขับเคลื่อนพระสงฆ์ปลอดโรค NCD สุขภาพดีทั่วไทยครับ วันนี้มีพิธีเปิดโครงการนะครับที่วัดจันทารามหรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดท่าสุงที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็มีผู้บริหารกระทรวงพระสงฆ์และประชาชนเข้าร่วมครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าปัจจุบันมีพระสงฆ์ทั่วประเทศ 290,000 รูปส่วนใหญ่เนี่ยก็อายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วนะครับและมีพระสงฆ์ที่อาพาธด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นจำนวนมากที่พบมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือความดันโลหิตสูงเบาหวานความผิดปกติของฟันและโครงสร้างติดเชื้อทางเดินหายใจเนื้อเยื่อผิดปกติและอีกจำนวนหนึ่งก็เป็นโรคอ้วนด้วยซึ่งปัจจัยก็มาจากการฉันอาหารที่ไม่ถูกโภชนาการนี่แหละครับทั้งหวานมันเค็มขาดการออกกำลังกายขาดการตรวจสุขภาพเป็นประจำก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ครับเพื่อจะสร้างกลไกการดำเนินงานให้เอื้อต่อการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ในระดับพื้นที่อย่างเป็นระบบโดยมีพระคิลานุปัฏฐากก็คือพยาบาลคนป่วยนะครับที่ผ่านการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุขและพระนักเทศน์เป็นผู้ขับเคลื่อนให้ความรู้เรื่องการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการโดยเฉพาะการนับ carb ก็คือย่อมาจากคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลเนี่ยนะครับรวมถึงการป้องกันโรคการควบคุมโรคและการจัดการกับปัจจัยที่คุกคามสุขภาพของพระสงฆ์อีกทั้งให้ข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพไปถึงประชาชนด้วยเลยทั้งนี้ในงานได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่พระคิลานุปัฏฐากที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลพระสงฆ์อาพาธจำนวน 140 ชั่วโมงรวมทั้งมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านสุขภาพพระสงฆ์ด้วยครับ